สวัสดีพี่น้องป้องไปนะครับ ยามบ่ายเด้อนะครับ โอ้ยหลังบรรยากาศหลังฝนตกครับ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งซอสเด็ดครับมื้อนี้ ไปเบิ่งแมคโครครับ บามันอยู่อาการใดนะครับ หลังจากฝนตกครับโอ้น้ำกระไหลครับ น้ำไหลนี่นะครับพี่น้องฝนตกไหมวะหัน ฝุ่นครับแมคโครจอดอยู่ฝุ่นครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ว่าเหตุการณ์มันเป็นจังไดนะครับ เป็นหยังคือเป็นจังสั่นนะครับ โอ้ยขามได้บ่เนาะบาดพี่น้องไอ้น้ำไหลครับพี่น้องเอ้ย หนางาน 7,500 ไร่ครับ พาพี่น้องเรื่องไมโครนะครับ อุ้ยขี้ตม ตมไหลครับ บรรยากาศหน้างานโดยรวมนะครับ อยู่ฝั่งบันแคนนะครับ อยู่ฝั่งบันแคนนะครับผม สำหรับหน้างานตัวนี้ สวัสดีนะครับทักทายพี่น้องอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งเด้อนะครับ กับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ กับหน้างานบ้านหนองสางใหญ่ครับอำเภอม่วง30นะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีของเรานี่แหละครับ รถไถฟอร์ดครับผม นิวฮอลแลนด์นะครับตัวแรงนะครับผม ก็เป็นประเด็นครับปีประเด็นเฮาคือ แมคโครครับ เละตี โว้ยเละอยู่ครับอ้ายครับเละอยู่ครับ จมน้ำบ่ โอ้อาการหนาเป็นห่วงเลยวะ
มันไปถึงคลองน้ำพอดีมันเอียงลงเลยมันมีน้ำมันมาจาก
บ่
เด้งมันเป็นกองคู่น้ำไปยิ้มเป็นร่องน้ำได้ยัง
โอ้ยสีหาย
มันเป่งออกไปฝุ่น
โอ้เจครับ สวัสดีนะครับเจ โอ้เจขึ้นกล่องบ่ อยู่น้องช้างใหญ่บอกครับเสียแมนครับผม มาเด้อครับ <laughs> มาเล่นกีตม มาเบิ่งอาการ ของมิโก้ครับโอ้ยอาการน่าเป็นห่วงครับพี่น้องครับ คือเป็นจังซี่เลยเหรอบัดนี้พี่น้องเอ้ย เจ็บ เจ็บเลยครับโอ้ยเกม บักยักยางคักเลยบัด คือเป็นจังซั่นเหรอ ยางไม่ได้เลยนี่
ตัวนึงหรือว่าจักได้กันเนี่ย
โอ้ยเบิดคันเลยแล้วซ้ำเบิดคันเนาะ
นี่หอยมันยางมาก
มันยางมาทางไหนยางมาทางคุณบ่
แม่นหรือยางมันจะฟัง
โอ้
มันบ่จากคนจากคนครับ
SANY SY205C โอ้ยเกม อยู่ท่านี้เลยเนาะ ไปท่าได้ก็บ่ไปแล้ว สวัสดเบิดเลย โอ้ยสร้างเป็นเนาะ มันสิตกหลุมมาจักเนาะ เป็นคลองเขาขุดคลองไว้หมดนี่
แม่น
โอ้เดี๋ยวเขาแบ่งล็อกกันนั่นบ่
บ่คลองน้ำเขาปล่อยไปพุ่น
บ่
คลองน้ำ
โอ้เขาปล่อยพุ่น ผมเดี๋ยวลองหนึ่งถอยเลยครับ <laughs> ถอยแล้วว่าเสียนิก เสียนิกเมื่อไรตี โอ้ยครับ รวมความเสียหายครับ เบิดขั้นครับพี่น้อง ที่ไปเอามั่งเอาวางได้มันละบัดนี้
เอามือเขาเลย
<laughs> ขายเสียเด็กเนาะ นั่นสักเอาไว้ไล่ไล่ไม้ก็สิหัวบดมาหน่อยบาทนี่ บนสร้างมันสิมาเบิ่งขั้นนี่ติคุณว่า
แม่นมาเบิ่งขั้นนี่ล่ะ
มาเบิ่งที่ล่ะไม่ใช่ล่ะ
บ่จัก
เด็ดคือว่าแล้ว
งานเขาแล้วโอ้เขาอีดีครับผมจมเอดีเด้อครับ
อันไปสองทางจูบน้ำ
เขาเจ้าก็บ่ฝ่าหม้อขึ้นเด้เนาะ เจ้าของเขาเจ้าไปใส่บุญนี่ปล่อยที่เป็นสีเลยปะ บ่มาเอารถเลย มาเบิ่งความเสียหายครับพี่น้องครับโอ้ย SANY SY205C ครับ รุ่น8นะครับ จมเบิดคันเลยครับ อีกคันหนึ่งว่าท่านได้ขึ้นอยู่ครับอีกคันอีกจมอีกแล้ว ซีเมนต์มันบุบลงทีเดียวจังเจเนาะ หน้างานน้องสร้างไงครับอำเภอเมือง30จังหวัดอุบลครับ หัวเก๋งเห็นอยู่ครึ่งเดียวครับส่วนฝั่งทางนั้นบ่เห็นเลย ฝั่งทางนี้ก็เห็นอยู่ครึ่งหนึ่ง โอ้ยอยู่ท่าใดท่านั้นเลย เกมครับ มันจมมือหนีมันบ่ มันเป็นมือหนีเนาะ
จมมือนี่
แล้ว โอ้ยมันมีแต่น้ำเนาะครับสีแม่นยางมากแล้วบุบหลุดทีเดียวที่นี่ รถไผออมรถในทีมรถทีมงานนะครับบ่หูว่ารถมาจากทางไหนนะครับ รถเฮ็ดงานอยู่ทางข้างกันนี่นะครับ บ่หูว่าเพิ่นมาแต่ไส เขามาสู้รุ่นเจ็ดอยู่ฝั่งพุ่นกับว่าท่านเอาขึ้นอยู่นะครับฝั่งพุ่น ยังจมน้ำอยู่คือกันครับทางขั้นนั้นแท็กหลุดครับ แท็กขาดขั้นทางนั้น ต่อทางนี้บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดยางมาจังไดบุนี่ สุกเกเรเลย เตรียมเงินไว้บาทนี้ <laughs> โอ้ยเอาขึ้นมาอีกคงใส่งานบ่ได้หรอกครับมันต้องไปไล่เบิดเนี่ย ไฟเฟยหน้านี่อู้ มันเบิดขั้นเลยนะครับนี่พี่น้องครับ มันบ่แม่นว่า จมน้อยเดียวนะครับ มันเหลือแค่นี้ครับตัวรถที่เหลือจมน้ำเบิดเลยครับ โอ้แต่เสียดายรถนะครับ เจ้าของเพิ่นก็จักไปไสนะครับเพิ่นบ่มาเอาขึ้นเลยเพิ่นก็ปล่อยแซ่ไปจังซี่เลยครับ ตาเช้าพุ่นครับเพิ่นก็บ่ได้เอาไมโครมากันน้ำสูบน้ำสูบหยังออกครับ มันก็อยู่ท่านี้เลยไหม อยู่ฝั่งบ้านแค้นครับ อำเภอเมือง30นะครับผม ที่ไหนอยู่อำเภอเมือง30ครับผม เสียตินครับ แม่นบ่ นัทชนินจารัตครับอยู่อำเภอเมือง30ครับ อยู่ฝั่งบ้านแค้นครับอยู่ ฝั่งทางผมเฮ็ดงานพี่ครับทางโชคถาวรเพิ่นเฮ็ดงานนี่แหละครับแต่อยู่คนละฝั่งติดๆกันนี่แหละครับ แน่มากก็เห็นอยู่ครับ เป็น SANY ครับ SY205C นะครับ อาจจะเป็นรุ่น8นะครับเบิ่งจากลักษณะแล้ว จอดท่าได้กับท่านั้นเลยครับ ดินด่วนครับผม โอ้ครับผม รถดัมซิ่งดินด่วนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทักทายอ้ายน้ำเด้อครับ นี่นะครับโอ้ยรถเพิ่นกับของเพิ่นกับบ่มาเอาเด้ จักเพิ่นไปใส่ครับตอนเราไปโคกกับหลายคันอยู่ครับในทีมงานถ้าสิมากันน้ำสูบได้ก็สูบได้อยู่ครับ รถเสียเต้ยบอกผมอันนี้ผมก็บ่จักครับพ่อเอกครับ ผมก็บ่ฮู้ว่ารถผู้ใดนะครับผมเห็นมันจมผมก็เลยมาส่องเบิ่งนะครับพี่น้อง ส่องเบิ่งแล้วก็สภาพคือที่เห็นนี่แหละครับ <laughs> มัน เอาหยังบ่ทันแล้วครับ โอ้เนาะ สู้ๆปันสู้ๆเด้อครับเจ้าของรถก็ได้ เฮ็ดจังไดครับมาเดี๋ยวพลาดแล้วนะครับ มีโคก็หลายคันอยู่นะครับคันแม่นว่าเพิ่นสิซอยกันนะครับ สมมุติว่านะครับ มาขันไว้แล้วก็สูบน้ำออกนะครับ รถไผล่ะครับอ้ายบ่ฮู้นะครับรถในทีมงานอยู่ข้างๆกันนี่นะครับบ่แม่น เสียจังน้องก็ลืมชื่อบ่แม่นลืมชื่อดอกแนวก็บ่คุ้นเคยนะครับผมก็ฮอกกำเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับตามนั้นอยู่ลักษณะนี้แล้วนะ หน้างานม่วง30ครับผม บ้านหนองสร้างใหญ่ครับ จังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละครับผม นี่ครับพื้นที่หน้างานนะครับมีแต่น้ำนะครับพุ่นน้ำหลายนะครับ ซีเมนยางมาตะฟังพุ่นนะครับพี่น้อง ยางมาตะฟังพุ่นนะครับนั่น ที่เป็นโพนหน่อยๆนะครับยางมาเดี๋ยวสียางขามมาเฮ็ดงานฟังผีครับพี่ สียางมาน้ำคลองนี่ครับสีไปหาไมโครขั้นพุ่นนะครับพุ่นจอดอยู่พุ่นครับ มาหอดละมาหอดนี่ซีเมนน้ำมันเจียๆนะครับน้ำมันบ่หลายมันไดเนาะ ก็สียางขามเลยที่เนาะ ขามแล้วมันก็ลงเลยครับ อ้าวคือลงจังสั้นล่ะครับจังหวะได้เสียตองครับมาเบิ่งเลยครับ แม่นคักๆแม่นบ่พอเอก มาเบิ่งเนี่ยครับนี่จะเป็นจังไดครับ <laughs> มันสิได้ใส่เรือไว้แล้วบ่นี่สิใส่เรือเบโคเรือได้นี่ นี่แต่เสียงอามรัดบนปดอยู่ครับ ผมแล้วลองหนึ่งผมถอยเลยครับเสียนี่ โอ้ครับผม สู้กันต่อไปครับเจ้าของรถก็สู้ๆได้นะครับมาเอาขึ้นเด้อ มันสิเป็นแนวใหม่ก่อนนี่ ไปครับเดี๋ยวพี่น้องพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งมุมสูงๆจังหน่อยครับนี่มันต่ำนะครับ มุมสูงครับพี่น้องโอ้ย เนาะเสียดายรถด้วยครับ เรื่องไฟบ่ต้องถามถึงนะครับซีเมนต์ซอดเบิดขั้นเรียบร้อยแล้วครับขั้นลักษณะนี้นะครับผม สงสัยยาง บ่ยังเบิ่ง บ่ยางเบิ่งเนาะ น่าใจแล้วครับเสียตองครับขึ้นว่าจังสั้นล่ะครับพอมันยางดีๆวิวๆๆมาโหลดนะยางแล้วมันก็ตกลงโหลดเลย มันเป็นคลองอยู่เดียวไหมครับคลองซีเมนต์น้ำจี้เจียนะครับน้ำจี้เจียแล้วยางสียางรัดไปทางนี้ครับสียางรัดออกมานี้ครับนี่ สียางรัดขึ้นมาหม่องนี้แล้วครับ บ่ฮอดซ้ำ บ่ฮอดจ้อยฮอดนี่ ลงเลยครับเอเเลย เอาไว้สนิทสักก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขึ้นเมือก่อนครับผม เดี๋ยวจังใดก็จังสีมาซองมาใหม่นะครับ